ฮัลโหล สวัสดี ครับทุกคน คลิปนี้มา Reaction Teaser ซีรีส์ใหม่ครับ เป็นซีรีส์เหมือนเป็นภาคแยก เป็นส่วนซีซั่นเป็นส่วนแยกของ TharnType The Series นั่นแหละ มันเป็นเรื่องของเฟียสกับเลโอหยกว่าหลายคนน่าจะชอบเฟียสกับเลโอมากๆใน TharnType ซีซั่นสองนะครับผม ชื่อเรื่องว่า Don't Say No The Series เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยครับ ตอนนี้ใครไม่กด subscribe ให้หยกกดให้หยกหน่อยนะครับ Go เร็วหล่อเนาะน้องจาหล่อเสมอ
กูเป็นแฟนมันแล้ว
ไอ้เฟียสเป็นแฟนกูแล้ว
เราเป็นแฟนกัน
หลังจากนี้เป็นแฟนกันแล้วต้องทำไงต่อวะ
แล้วต้องทำไงต่อวะ
เป็นเพื่อนกันมายี่สิบปี ใครจะไปรู้วะ ต้องทำตัวไงตอนเป็นแฟนกันน่ะ ตื่นได้แล้วครับ
เมื่อกี้มึง
พูดครับอ่ะ
พูดว่าอะไรนะ
ตื่นได้แล้วไง
ไม่ดิ มึงพูดว่าตื่นได้แล้ว ครับเหรอ
อืม ตื่นได้แล้วครับเฟียส
เออ
ไม่ได้ดู
ไปละ
กูเพิ่งรู้ว่าว่ามึงมีหลายแบบ
เชี่ย
โอเค จบแล้ว อย่างที่เราเห็นกัน คือ เรารู้ถ้าคนที่ดู TharnType The Series ครับ ผมจะสอนจะรู้ว่าเฟกกับเลโอเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยตอนเป็นเด็กๆเลยครับ จนโตมาด้วยกันจนแบบเฟียสไปสร้างเรื่องไงเลโอก็ยังอยู่เป็นคนที่ดูแลเฟียสมาตลอดเวลา ดังนั้นหยกเองก็รู้สึกว่าจบแบบตัดๆไปหน่อย แต่ต้องเข้าใจว่าใน TharnType อะ main ของเรื่องอะมันก็คือธารกับไทยก็คือน้องมิวกับน้องกราฟถูกปะดังนั้นการทำภาคแยกมาอย่างเงี้ยก็ดูน่ารักและน่าสนใจดี ส่วนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าจากที่ดูใน teaser อะมันแปลกใจตรงที่เขาปล่อยแต่ซีนน่ารักหมดเลยอะแต่ไม่มีความปมดราม่าหรือมีอะไรติดๆมานิดนึงซึ่งปกติแล้วใน teaser อะมักจะทิ้งปมว่าจะมีประเด็นหรือจะทะเลาะอะไรกันหรือเปล่า แต่ที่เห็นทั้งหมดเลยคือก็ยังน่ารักก็คือเหมือนว่าเฟียสก็ยังอยู่บ้านเลโอเหมือนเดิมนะสิ่งที่เราเห็น แล้วก็เขาเริ่มปรับตัวในการอีกขั้นหนึ่งของความสัมพันธ์ จากความเป็นเพื่อนมาเป็นเพื่อนสนิท แล้วก็มาเป็น boyfriend มาเป็นแฟนกัน ก็น่าสนใจดีแหละ แต่ไม่แน่ใจว่ามีกี่ อี พี แล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะ on air วันไหนด้วยซะด้วยซ้ำเพราะเท่าที่หยกทราบก็คือเขา on air ทางวันสามสิบเอ็ดแล้วก็ rerun ทาง LINE TV รู้แค่นั้นเลย ส่วนใครรู้ข้อมูลพวกนี้คอมเมนต์คุยกันได้เลยนะครับผม แล้วก็เห็นอุปกรณ์ใหม่อยู่ยังหยกเพิ่งซื้อ Mi ที วีมา มันเพิ่ง launch แหละ แล้วก็ เปิดตัวมาในเมืองไทยปุ๊บหยกซื้อเลยอะหยกว่าก็ดีแหละเผื่อสงสารซัมซุงเครื่องเก่าที่เรามาใช้อัด reaction กันมาหลายปีแล้ว เขาก็เริ่มเหนื่อยแล้วก็แบตเริ่มเสื่อมแล้วด้วย ก็เลยซื้อทีวีตัวใหม่มาหวังว่าทุกคนจะชอบเพราะหยกเชื่อว่าจอมันใหญ่ขึ้นทุกคนก็น่าจะเห็นภาพชัดขึ้นเสียงที่ดีขึ้นนะครับ ส่วนเหตุผลหนึ่งที่คนหลายคนถามว่าทำไมหยกไม่ทำเป็นจอแยกไว้อย่างเงี้ยหยกว่ามันชัดไปอ่ะเหมือนที่เขาตัดต่อกันเนี้ยอยากให้ทุกคนไปดูซีรีส์ตัวเต็มๆอ่ะจาก Official ของเขาก่อน แล้วก็มาดู reaction กันอีกครั้งหนึ่งเพราะก็อยากให้ยอดวิวหรืออะไรอย่างมันเกิดขึ้นกับที่ Official เพราะเขาอุตส่าห์ทำงานมาถูกปะ การมาดูกับหยกหรือมาดูกับช่อง reaction แบบเนี้ยก็เหมือนมาดู เพื่อ recheck กันอีกครั้งหนึ่งว่าดูแล้วรู้สึกเหมือนกันไหมเหมือนมีเพื่อนดูแล้วคุยกันประมาณนี้ด้วยกันครับ อย่างเรื่องนี้หยกได้ทำ reaction แหละเพราะหยกอ่ะ ชอบน้องจากับน้องเฟียสมากๆเลยสองคนน่ารักเคมีเขาเข้ากัน แล้วก็ถ้าใครตาม Instagram ทั้งสองคนก็ดูน่ารักมากๆจริง ๆ เลยครับ เดี๋ยว on air เมื่อไหร่ หรือมี teaser จากที่เห็นเนี่ยเขาเขียนว่า teaser one ดังนั้นก่อน on air จะมี teaser สองแล้วก็น่าจะมีถึงที teaser สองแหละ ถ้าเดาไม่ผิด teaser สองก็น่าจะปล่อยพวกปมดราม่าออกมานะครับ ยังไงคลิปนี้สั้นๆประมาณนี้แล้วกัน แล้วเดี๋ยวก็รีบตัดต่อแล้วก็ on air ทุกคนดูกันยังไงเจอกันคลิปหน้าครับ bye.